สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เขาเรียกแถนะ หมูพิมพ์ผกาฟาดแซบอนุทินให้สัมภาษณ์ ภาพคนแน่นไปรอฉีดวัคซีน แค่มุมกล้อง จากกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรียกหารือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงจุดฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ และมีการถกเถียงถึงการส่งวัคซีนให้กรุงเทพมหานคร ว่าข้อเท็จจริงไม่มีอะไร เป็นการตีความไปคนละอย่าง เมื่อถามว่าคนของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร บอกว่าสิ่งที่อัดอั้นตันใจ คือจุดฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ เป็นจุดเดียวที่วัคซีนไม่เคยขาด ไม่เหมือนจุดอื่น จึงมีเรื่องความหวาดระแวงทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง และต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จึงระบายความรู้สึกออกไป อย่างนี้จะชี้แจงอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่าจุดฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่พลตำรวจเอกอัศวินบ่นซึ่งหากตนเป็นพลตำรวจเอกอัศวินจะชอบด้วยซ้ำที่มีจุดฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อมาช่วยแบ่งเบาในระดับหนึ่ง อย่างจุดฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อเดือนที่ผ่านมาเน้นฉีดวัคซีนกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยง แต่ประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ต้องเรียกประชุมเมื่อวานนี้เกี่ยวกับจุดฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อคือความแออัดของคน ซึ่งจัดระเบียบกันลำบากเพราะคนเยอะและต้องเร่งฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยง สามารถ walk in เข้ามาได้ แต่จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะกลับไปสู่การลงทะเบียนเหมือนเดิม ความแออัดจะลดลง แต่ก็ยังยกเว้นคนอายุ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป สามารถ walk in ได้ เมื่อถามว่าแต่วันนี้ภาพที่แออัดเกิดขึ้นจากการยกทั้งครอบครัวมาจากต่างจังหวัดเพื่อมารับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ ตรงนี้จะแก้ไขอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่าต่อให้มาทั้งครอบครัวก็ฉีดได้แค่คนอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปและมีโรคกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นแม้จะยกมาทั้งครอบครัว แต่ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์เรื่องอายุและเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงก็จะไม่ได้ฉีด จะมาแบบวัดดวงไม่ได้ เต็มที่คือให้ผู้สูงอายุหนึ่งคนและญาติหนึ่งคน ผมกล้าพูด เพราะสัปดาห์หนึ่งแวะไปสี่วัน จะแออัดแค่ช่วงเช้า แต่เมื่อได้เข้าไปแล้วก็ไม่แออัด ทั้งนี้มุมกล้องหรืออะไรก็สามารถทำได้หมด เพื่อให้ดูแออัด แต่เมื่อคนมาเยอะเกินความสามารถที่จะจัดระเบียบได้ ก็ต้องจัดระเบียบใหม่ และแทนที่จะฉีดได้ สามถึงสี่ หมื่นคน ก็ต้องลด เพื่อที่จะไม่ให้มีภาพของความกังวลของประชาชนทั่วไปเกิดขึ้น นายอนุทินกล่าว เรียกว่ามีอารมณ์ที่แอบรีดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบุญ คุณแม่ของนักแสดงหนุ่ม นาย ณภัทรเสียงสมบุญ หลังจากได้ดูข่าวคนจำนวนมาก ไปรอฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ พร้อมได้ฟังคำให้สัมภาษณ์จากอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยหมูพิมพ์ผกาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง อินสตาแกรม แอท พิมพ์ผกา ที่แสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองว่า เห็นภาพนี้ตั้งแต่เช้า เหนื่อย ไม่มีอะไรจะพูด แต่พอได้ยินท่านสัมภาษณ์ ก็ทำเอาอ้าปากค้าง ท่านบอกแน่นแค่ช่วงเช้า ฮะ โควิดมันตื่นสายเหรอท่าน ตอนเช้าๆโควิดไม่ทำงานเหรอท่าน ท่านบอกแค่มุมกล้องถ่ายให้ดูเยอะ โว้คำตอบนี้ประชาชนได้ยินแล้ว เขาจะเรียกท่านว่าแถได้นะท่าน อย่างน้อยๆ ท่านต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ กระจายคนให้ไปฉีดหลายๆจุดที่เตรียมไว้ กลับบอกว่าต้องลดการฉีดเพื่อไม่ให้มีภาพนี้ หือ ลดทำไม ลดไม่ได้ ต้องเร่งกระจายฉีดสิท่าน พระเจ้า ตายแล้ว ตาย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  ทั้งนี้ทางด้านตลกสาวอารมณ์ดีอย่างตั๊ก ศิริพรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เสริมทัพอีกว่า หนูไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดแล้วพี่หมู เฮ้อ เหนื่อยใจแทนประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ